มันจะเขาไปเนี่ย
ใช่มันเป็นคางคกมันไม่ใช่ปากปากมัน
ทำไมมันไปไม่ได้
มันไม่ไปอะเนี่ยมันมันแลบลิ้นเนี่ยเหมือนมัน วาย
ไป
วาย <laughs> วาย
ทำไมมันไม่ไปอยู่ตรงนั้น นี่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ไปตรงนั้น เมียเมียรู้จักเอา ทำไมกดไม่ได้ ทำไมมันกดไม่ได้อีก ทำไมมันกดไม่ได้อีก ไข่ถ้วยมันอร่อยมันอร่อยมากนะจริง เนี่ย เพราะมันเมียเอ็นอะไร
นี่หยิบอันนี้
อืม เมียร้อง ร้องไปหมดเลยเมียเพราะว่าเมียไป
พี่จำว่ามันเป็นที่น้องที่อยากกินนม
น้องเมียด้วย
แล้วกันนั่นนั่น
ยังไม่ตกเลย
ตกเดี๋ยวตกลูกนี่มานั่งตรงนี้ลูก ตรงนั้นเดี๋ยวตก
เว้ย อืม
เอามือหยิบออกก็ได้ลูกเดี๋ยวมัน หล่น
ไม่เอา เอาอยู่ตรงนั้น โอ๊ยว่า อย่าต้องต้องลงแบบที่แบบตรงแบบ
ทำอะไรคะ
ทาเล็บ แล้ว
เขาเปิดตั้งตอนเช้าแล้วลูกแล้วเขาขายนานแล้วมันหมดลูก มันก็หมดแล้ว
เพราะเพราะ เพราะทำไมมีคนกินของของแมคที่เนล
เขา
ไม่ไกล
ไม่รู้แล้วเด็กอะไรที่เน
ว่าไม่ไกลไง
หมอตรงนู้นนู้นไกลนู้น
ลอยู่ ไม่ใช่ไกล มันอยู่ทางนี้ ทางนี้
ทางนี้เหรอ
ว้ายทาง นี้
ทางนี้ ทางนี้
ว้ายบูด
ไปทางนี้ไปทางไหนไปทางไหนอ่ะ
ตายอะไร เป็นบูด
เป็นพูด
ใครพูด
เป็นพูด
ตา
เอ๊ะ ไม่อยากก็ขี่ได้อะ
มียาเขียน
เห็นเบาๆนะเดี๋ยวน้องตก
มันขับ อีเดียอยากจะ เนี่ย เนี่ยได้ช่วยหน่อย
เบา
แล้วไปสูงไม่ไปสูงแบบเบียร์วิ่งแบบนี้
ๆเนี่ย
อืม อืมยามัน เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเหมือน
บ่เสียชาติเกิดดอก ก็ได้เว้าอยู่